เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่อง และวัตถุมงคลเหรียญกระสาบ แต่วันนี้ขอพูดถึงหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพี เชื่อว่านักสะสมพระเครื่องต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะหลวงปู่โต๊ะเป็นเถราจารย์ที่มีผู้คนนับถืออย่างกว้างขวาง มีพระปิดตาเป็นวัตถุมงคลเอก พระเครื่องของท่านทุกรุ่น มีปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ มีประสบการณ์ที่เล่าขานมากมาย กลายเป็นพระหลักยอดนิยมของเมืองไทย ท่านเป็นพระภิกษุที่อยู่ในตำแหน่งเจ้าอาวาสยาวนานถึง 68 ปี โดยประวัติของหลวงปู่โต๊ะเกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านเป็นเถราจารย์ 5 แผ่นดิน ต่อมา หลวงปู่โต๊ะได้ออกธุดงค์จาริกไปทั่วทุกภาคในประเทศไทย โดยท่านได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆ จากคณาจารย์ของประเทศไทยหลายท่าน อาทิเช่น หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อโหน่ง หลวงพ่อชุ่ม รวมทั้งหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ และหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่โต๊ะท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดประดู่ฉิมพีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2456 จนถึงปีพ.ศ. 2524 ท่านได้ถึงแก่กรรม ลงด้วยอาการสงบ รวมสิริอายุได้ 93 ปี 73 พรรษา 5 อันดับ วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี ที่นักสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคลไม่ควรพลาดเลยนะครับ อันดับที่ 5 เหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังพัดยศ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2518 เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองครบรอบอายุหลวงปู่โต๊ะ 89 ปี พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปของหลวงปู่โต๊ะนั่งสมาธิเต็มองค์ มียันอุอยู่ด้านบน ด้านข้างด้านซ้ายขวาจะมีลายกนก ด้านล่างมีโบแถบ มีอักษรจารึกว่า พระสังวรวิมลเถรหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นพัดยศโดยรอบของด้านบนจารึกวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานคร ด้านล่างจารึกขึ้น9ค่ำเดือน 2518 มีจำนวนการสร้างทั้งหมด 5 เนื้อนะครับ ประกอบด้วยเนื้อทองคำสร้าง 397 เหรียญ เนื้อนาคสร้าง 120 เหรียญ เนื้อเงินสร้าง 3,000 เหรียญ เนื้อนวะ สร้าง 10,000 เหรียญ ส่วนเนื้อล่างสุดจะเป็นเนื้อทองแดงสร้างเยอะที่สุด 50,000 เหรียญ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นเนื้อทองคำอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหากันหลายแสน ส่วนเนื้อนาคสร้าง 120 เหรียญ เล่นหาหลักแสน เนื้อเงินเล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นปลายจนไปถึงหลักแสน เนื้อนวะ เล่นหากันหลักหมื่นต้นถึงหมื่นกลาง ส่วนเนื้อทองแดงเล่นหากันหลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางนะครับ พุทธคุณของเหรียญจะเด่นด้านเมตตาดีมากนะครับ ปัจจุบันมีของปลอมเลียนแบบจำนวนมาก เหรียญแท้ต้องดูอย่างความคมชัด ผิวเหรียญ การเจาะหู และตัวตัดข้าง ให้พิจารณาผู้ที่เช่าหาควรปรึกษาผู้ชำนาญเป็นดีที่สุด อันดับที่ 4 เหรียญหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี รุ่นเยือนอินเดีย จัดสร้างในปีพ.ศ. 2519 สร้างในโอกาสที่หลวงปู่โต๊ะเดินทางไปเยือนประเทศอินเดีย จัดเป็นเหรียญปั๊มรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่โต๊ะ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างแบบพิมพ์ที่งดงาม จำนวนการสร้างถือว่าน้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น จัดสร้างขึ้นดังนี้ เนื้อทองคำสร้าง 250 เหรียญ เนื้อนาคสร้าง 90 เหรียญ เนื้อเงินสร้าง 1,000 เหรียญ เนื้อนวะสร้าง 2,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง 20,000 เหรียญ พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่มีหูในตัว พุทธลักษณะด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะนั่งสมาธิเต็มองค์ มียันอุอยู่ด้านบน ข้างซ้ายและขวาเป็นลายกนก ด้านล่างมีแถบโบมีข้อความว่าหลวงปู่โต๊ะ พุทธลักษณะด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญเป็นเจดีย์พุทธคยา และมีเลขไทย 2519 ซึ่งหมายถึงปีพ.ศ.ที่จัดสร้าง ด้านบนมีข้อความว่าวัดประดู่ฉิมพลี กรุงเทพมหานคร ส่วนด้านล่างมีข้อความว่า พระสังวรวิมลเถระเยือนอินเดีย พุทธคุณของเหรียญหลวงปู่โต๊ะ เด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภแคล้วคลาด ส่วนราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหากัน ถ้าเป็นเนื้อทองคำเล่นหากันหลักหลายๆแสน เนื้อนาคเล่นหาหลักแสนต้น เนื้อเงินเล่นหา 50,000 จนไปถึง 150,000 บาท เนื้อนวะเล่นหากันหลักหมื่นต้นๆ ส่วนเหรียญเนื้อทองแดงเล่นหากัน 30,000 ขึ้นไป อันดับที่ 3 เหรียญเสมาหลังยันตี หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี จัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ 88 ปีของหลวงปู่โต๊ะ เมื่อปี 2517 พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญรูปทรงเสมา ด้านหน้าเหรียญมีรูปของหลวงปู่โต๊ะเต็มองค์นั่งสมาธิ ด้านล่างจารึกว่าโต๊ะ ส่วนขอบเหรียญมีจุดไข่ปลาและมีอักขระลายกนก มีข้อความว่าพระครูวิริยกิตติ วัดประดู่ฉิมพีธนบุรี พุทธลักษณะด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญจะเป็นยันตรีนิสิงเห ด้านล่างของเหรียญจะระบุอักษรไทยว่าอายุครบ 88 ปี ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 2517 โดยมีจุดไข่ปลาล้อมรอบและมีลายกนกประดับอยู่ มีจำนวนการสร้าง 5 เนื้อโลหะ เนื้อทองคำจำนวนการสร้าง 199 เหรียญ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหากันหลักแสนขึ้นไป เนื้อนาคจำนวนการสร้าง 50 เหรียญ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ 200,000 จนถึง 400,000 บาท เนื้อเงินจำนวนการสร้าง 500 เหรียญ มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ หลักหมื่นกลางจนไปถึงหลักแสน เนื้อนวะโลหะ สร้าง 1,500 เหรียญ มีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหากันหลักหมื่นจนไปถึงหลักแสน เนื้อทองแดงจำนวนการสร้าง 20,000 เหรียญ ราคาเล่นหาถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ เล่นหากัน 25,000 ถึง 70,000 บาท เหรียญเสมาหลังยันตีเนื้อทองแดงบล็อกขีดหรือบล็อกทองคำจะมีขีดรอบหัวยันตีบริเวณด้านหลังตรงกลางแถวบน ซึ่งจะเป็นบล็อกที่นิยมที่สุดในเนื้อทองแดงบล็อกนี้จะพบในเนื้อทองคำเนื้อเงิน เล่นหากันเป็นบล็อกนิยมจะมีราคาที่สูงกว่าบล็อกปกตินะครับ พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภแคล้วคลาดดีเป็นเลิศ อันดับที่ 2 เหรียญฉลองพัดยศ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี จัดสร้างในปีพ.ศ.
2516 เป็นที่ระลึกในงานฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่โต๊ะ เป็นพระสังวรวิมลเถระ ในปีพ.ศ. 2516 เป็นปีที่เป็นมงคลกับหลวงปู่มาก ซึ่งได้เลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญรุ่นนี้จึงเป็นที่นิยมในหมู่ข้าราชการทหารตำรวจและพลเรือน พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญไม่มีหูในตัว ด้านหน้าของเหรียญจะมีรูปของหลวงปู่โต๊ะเต็มองค์นั่งสมาธิ ด้านล่างจะมีโค้ดตอกดาว ส่วนด้านล่างโค้ดดาวจะมีอักษรไทยระบุว่าหลวงปู่โต๊ะ และมีกนกลายไทยล้อมรอบขอบเหรียญ ส่วนพุทธลักษณะด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญจะเป็นยันตรีนิสิงเห ด้านบนยันมีอักขระอักษรไทยระบุว่าวัดประดู่ฉิมพี ส่วนด้านล่างระบุวันที่ 10 ธันวาคม 2516 พระสังวรวิมลเถระ และล้อมรอบด้วยกนกลายไทยบริเวณขอบเหรียญ มีการจัดสร้าง2พิมพ์ คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่เนื้อทองคำสร้าง 49 เหรียญ เนื้อเงินสร้าง 500 เหรียญ เนื้อนวะสร้าง 1,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง 5,000 เหรียญ ส่วนพิมพ์เล็ก เนื้อทองคำสร้าง 50 เหรียญ เนื้อเงินสร้าง 500 เหรียญ เนื้อนวะสร้าง 1,000 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง 5,000 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีความนิยมนะครับ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือค่อนข้างที่จะสูง จะแยกเป็นพิมพ์ เนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่เล่นหากันหลักแสนปลายจนไปถึงหลักล้าน เนื้อเงินเล่นหาหลักหมื่นกลางจนไปถึงหลักแสน ส่วนเนื้อนวะเล่นหากันหลักหมื่นกลางจนไปถึงหลักแสนนะครับ เนื้อทองแดงเล่นหา 30,000 ขึ้นไปจนไปถึงหลักแสนถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ส่วนราคาพิมพ์เล็กเล่นหากันเนื้อทองคำหลักแสนกลางจนไปถึงหลักหลายๆแสนนะครับ เนื้อเงินเล่นหากันหลักหมื่นกลางจนไปถึงหลักแสนต้น เนื้อนวะพิมพ์เล็กเล่นหาหลักหมื่นต้น และเนื้อทองแดงเล่นหากันหลักหมื่นต้นจนไปถึงหมื่นกลางนะครับ เดินทางกันมาถึงอันดับที่1แล้วนะครับ ของเหรียญยอดนิยมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี อันดับที่1เป็นเหรียญรุ่นแรกปี 2510 เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้จัดสร้างเป็นรุ่นแรกของท่าน พุทธลักษณะ ของเหรียญเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่โต๊ะนั่งสมาธิเต็มองค์ มียันอุอยู่ด้านบน ซ้ายขวาเป็นลายกนก ส่วนด้านล่างที่มีโบแถบอักษรจารึกว่าพระครูวิริยะกิติหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังเหรียญจะเป็นยันตีนิสิงเห โดยรอบด้านบนจารึกว่าวัดประดู่ฉิมพีธนบุรี ด้านล่างจารึกว่าฉลองอายุครบ 80 ปี 2510 วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรก เพื่อทำบุญฉลองครบรอบอายุหลวงปู่โต๊ะ 80 ปี โดยมีแผ่นโลหะเก่า เนื้อทองแดง เนื้อสำริด แผ่นทองคำที่หลวงพ่อท่านได้ลงจานและตอกโค้ดดอกจันที่เข่าซ้ายไว้ทุกองค์เพื่อป้องกันเหรียญเก๊ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะ เป็นเหรียญที่บรรดาลูกศิษย์หรือผู้ที่นำไปบูชาต่างหวงแหนกันมาก เพราะด้วยความศรัทธาในหลวงปู่โต๊ะประกอบกับที่สร้างออกมาจำนวนน้อย รวมไปถึงประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์ทางด้านพุทธคุณของเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะทั้งด้านเมตตาแคล้วคลาด และโชคลาภนิรันตราย มีการจัดสร้างทั้งหมด 4 เนื้อประกอบด้วย เนื้อทองคำสร้างน้อยมาก 17 เหรียญ เนื้อเงินสร้าง 120 เหรียญ เนื้อนวะกะไหล่ทอง สร้าง 2,500 เหรียญ ส่วนเนื้อทองแดงรมดำสร้าง 3,000 เหรียญ ราคาเล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เนื้อทองคำเล่นหากันหลักล้านขึ้นไป เนื้อเงินเล่นหากันหลักแสนกลางจนไปถึงหลักหลายๆแสน เนื้อนวะเล่นหากันหลักแสนต้นถึงแสนกลาง ส่วนเนื้อทองแดงรมดำเล่นหากันหลักหมื่นปลายจนไปถึงหลักหลายๆแสนนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับพระเครื่อง 5 อันดับของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี ที่มีความนิยมและมีการเสาะแสวงหาของนักสะสม ไม่ว่าจะมีพระเครื่องดีแค่ไหน แพงแค่ไหน หากผู้ที่แขวนพระไม่ได้ปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรม จะไม่เกิดพุทธคุณ ดังนั้นเราควรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และที่สำคัญใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อยู่ในศีลในธรรม เป็นดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมากนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ